งานมีเวลาให้นักข่าวห้านาที
หรอ
ใช่พี่ก็เลยต้องอัดอัด
ใช่อาจจะแบบ wrap up
wrap up เลยเลยได้ครับ
โอเค อ่ะวันนี้ค่ะพี่พีมาร่วม
วันนี้ยาย่าก็ดีใจมากเลย ผิด
เนี่ยเกินวันนี้
เกินหนึ่งนาทีอ่ะห้าที
อ่าวันนี้
รวบๆครับ
มา มาร่วมฉลองสิบเก้าปี
สิบเก้าปี
Siam Paragon
สิบเก้า ปี Siam Paragon และพารากอนนะครับผม
อ่า
สิบเก้า ปี Siam Paragon ก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับมาห้างนี้แบบว่าบ่อยมากๆ
อ่า
แล้วก็ ดีใจด้วยกับพี่ๆทีมงานทุกคนพี่ๆทีมผู้บริหารครับผมครบรอบ สิบเก้า ปีรอบนี้ก็ยิ่งใหญ่มากๆครับ
อวยพรหน่อยลูกอวยพรเก้าขวบหน่อย
อวยพรหน่อยจ้ะ
ได้ครับก็ปีที่ สิบเก้า แล้วก็ขอให้ Siam Paragon เนี่ยปังๆยิ่งขึ้นนะครับผมรอปีที่ ยี่สิบอยู่
อ่าซึ่งปีหน้าเราก็จะมาอีก
ถ้าเขาจ้าง ถ้าเขาจ้างยาย่า
ลงเหรอ
อนงไหมค่ะ
อ่ะ
คุณพระ
อ่ะ อ่า
เออ
ครับก็ ก็เป็นโปรเจกต์กับทาง Balenciaga ครับผม Fall ยี่สิบห้า เป็นปีหน้าครับผม เป็นเสื้อลายปริ้นเขาเรียกว่าแฟนคลับ T-shirt ครับผม เป็นแบบว่ารวม
เป็นคนไทยคนแรก
brand ambassador ทั้งหมดครับผม แล้วก็มาปริ้นเป็นแบบว่าเหมือนเสื้อแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
คนไทยคนแรก
คนแรกอีกแล้วเหรอ
คำว่าคนไทยคนแรกเป็นยังไงบ้างคะ
คนแรกก็ได้ดีใจว่าก็ดีใจครับ ดีใจที่เหมือนทาง Balenciaga ก็มอบหลาย ๆ แคมเปญให้กับพีด้วย เพราะว่าอย่างปีที่แล้วก็จะเป็น Spring ยี่สิบห้า ก็จะไปเดินที่เซี่ยงไฮ้ครับ Spring ยี่สิบสี่ ก็เป็นแคมเปญที่ถ่าย ad ครับ ก็ดีใจมาก ๆ เป็นปีที่ สอง แล้วครับ กับทาง Balenciaga ครับผมก็ happy มาก ๆ
สิ่งนี้ต้องอยู่ต้องเข้าไปอยู่ตู้เสื้อผ้าของคนที่บ้านแฟนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เรา
ตู้เสื้อผ้าตอนนี้ก็คือแน่นไปหมดแล้วครับ
อ่า อ่า
อ่า
แล้วก็รออยู่ครับผมเดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้เนี่ย
อ๋อเขาส่งมาให้
อ่า แล้วแล้วรูปล่ะพี่ใครเป็นคนเลือกรูปอันนั้นอ่ะ
รูปก็จะเป็นทางทางทีมเขาเลือกมาครับ แต่ว่าจะมีลายเซ็นอยู่ด้วยด้านหลัง T-shirt ทุกตัวครับ มันก็จะออกมาเป็นหลาย ๆ แบบครับผมแล้วก็รูปจะเป็นรูปจากโชว์ที่ตัวเพลงได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปด้วย
พี่ชอบไหมรูปนั้นลูกชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ก็ชอบนะครับ มันก็น่ารักดีมันมีสามรูปมาจากแบบ
อ่า จำ
หลาย ๆ แบบว่าหลาย ๆ moment ที่เราอยู่กับทาง Balenciaga
จำได้ไหมคะว่าแอคแอคยังไงอ่ะหน้ายังไง
เออสามลูก
อ่าหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
ต้องทิ้งต้องทิ้งสะโพกขวา
ต้องทิ้งด้วย
เอ๊ะ
แล้วขนาดหน้าซ้าย
อ่า
เท่านั้น
อ่า
ก็ถือว่านำหนึ่งเก้าเสมอ
อ่า
นำหนึ่งเก้าเสมอ เลยบ้าง
คิดคิดว่ารูปนี้พี่บิวกิ้นจะชอบไหม
บิวกิ้นจะชอบไหม เขาเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ใส่ก็ได้
อ๋อ
แต่เดี๋ยวพี่พีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์จะทำแบบว่าลายพิเศษอยู่ คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
อ่า
ถ้าถ้ามีโอกาสส่งเสื้อไปให้ใครสักคนหนึ่ง
อยากส่งให้ใคร
อยากส่งให้ใคร
เออใครนะ
พี่พี่ทีมงานละกัน
โอ้โหยากเลย
พี่พี่ทีมงาน เพราะว่าอยากเห็นแบบเวลาเขาใส่ด้วยกัน
อ่
เออ
เขาน่าจะฮาอยู่
า
อ่า
อ่า
เพราะว่าเป็นแบบเราหลายๆคนเลย
อ่า
อ่า ถ้าวันหนึ่งวันใดนักข่าวทุกคนรวมรวมใจกันใส่เสื้อพีพีมาสัมภาษณ์วันนั้นความรู้สึกจะเป็นยังไง
เออ
วันนั้นพี่จะทำการแสดงโชว์ตรงนี้
เออ
โชว์อะไรโชว์อะไร
เป็นการไลฟ์สดโชว์ครึ่งชั่วโมง
อ่ะอยากดูลิเกอยากดูลิเก
ห้าเพลงเต็มในอัลบั้ม
ส่งมาเลยนะ จัดรอ
อย่าทำนะ
จริงๆเราภูมิใจไหมคะ ถ้าเกิดมีคนใส่เสื้อเราแบบเยอะๆ เห็นหน้าเราอยู่ในเสื้ออะไรอย่างเงี้ยพีพี
ดีใจครับ ดีใจ ดีใจที่ทางแบรนด์เลือกเราทำแคมเปญนี้ด้วย แล้วก็ดีใจที่เหมือนแฟนๆทุกคนก็เวลาที่เห็นเขาแบบใส่รูปหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนเราเราได้เป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเราเหมือนกัน
อืม
เวลาร่วมงานกับแบรนด์นี้เหมือนมันตอกย้ำความเป็นแบบระดับโลกของเรามากขึ้นพีมองยังไงบ้างแบบว่าได้ทำอะไรใหม่
เออ
ก็ถือถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วกันครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ได้มีโอกาสร่วมแบรนด์ กับทาง Balenciaga อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าแคมเปญต่างๆที่มันรู้สึกแบบเออพิเศษพิเศษขึ้นทุกครั้งเลย แล้วก็ครั้งนี้เขาติดต่อพีมาตั้งแต่ ตั้งแต่ที่พีไปดูโชว์รอบล่าสุดที่ผ่านมาแล้วครับผมว่าเขาจะทำโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยแล้วก็ดีใจมากๆ แต่ตอนแรกก็ขอเขาอยู่ว่าแบบถ่ายรูปใหม่ได้ไหม
อ่ะ
กลัวเป็นหน้าเก่า แต่เขาบอกว่าแบบว่าเหมือนอยากให้เป็นรูปจากในโชว์มากกว่า
มีมีต้องเดินทางไปโปรโมทที่นู่นด้วยไหมอ่ะต่างประเทศบ้างไหมอ่ะ
แคมเปญใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ก็ ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้
อ่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทาง Balenciaga ก็จะจะ contact กลับมาบอกผม
ปีนี้ ปีใหม่นี้จะเที่ยวไหนลูก
ปีใหม่ที่ทำงานประกาศไปแล้วครับ อีกสองที่ ที่ไม่สามารถพูดได้ตอนนี้
อ่าเขาไม่พูด
พูดได้แล้วจ้ะแสดงว่าก็ไม่ได้พัก
พูดได้แล้วเหรอ
เขาประกาศ
ไอคอนสยาม
เออ
แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อ๋อ แต่ว่าปีใหม่นี้ก็ไม่ได้พักใช่ไหมคะทำงานแน่นจนสิ้นปีเลย
ทำงานเขาบังคับให้หนูทำงานผู้จัดการพี่หวานเจี๊ยบ
เอ่ยชื่อเลยใช่ไหม
เขาบังคับเขาไม่ให้หนูกินข้าวด้วยที่หนูผอม
เอ่ยชื่อเลย
ไว้
ลงเพราะว่าเขาไม่ให้หนูกินข้าว
วิ
อุ้ยเพราะว่าฮอตมากพอเราฮอตมากเราไม่มีเวลาพักเลย
เออเพราะว่าเขาเขาเพิ่งไปเป็นนางเอก เอ็ม วี มาไม่ใช่หรอพี่หวานเจี๊ยบ
โอ้นางเอก เอ็ม วี ซุปเปอร์สตาร์ดาราสาว
เออ
สัมภาษณ์คู่ได้ไหม
ๆ แล้วเราผอมลงเพราะ
ไม่ผอมลงเฉยๆครับผมช่วงนี้ช่วงนี้กินน้อยแล้วก็ช่วงนี้แบบว่าป่วยๆนิดนึงด้วยครับ
เป็นอะไรลูกไม่สบาย
อย่างวันนี้ก็ป่วยๆเป็นเป็นไซอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยครับเป็นไซนัสเป็นโรคประจำตัว
แต่ก็ทำงานไหวใช่ไหมคะ
ก็ได้อยู่ครับ
เออ
ได้อยู่แปลว่า
ได้
แฟนๆเป็นห่วงพอรู้ว่าพี่พีไม่สบาย
ก็ไม่เป็นไรก็พยายามดูแลตัวเองอยู่เสมอครับผมแล้วก็บางทีเราก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเราจะป่วยเราก็รู้สึกว่าเออก็ปกติตื่นมาอีกวันหนึ่งก็อ๋อ เสียงหอบครับ
เย
ไม่เป็นห่วงขอบคุณครับขอบคุณแล้วพี่เดินในลูก
้
ขอบคุณครับ
ครับ
รอจน รอจนสาม
เวลาจำกัดไงเวลาจำกัด
โอเค
พี่พีกล้องนี้หน่อยนะพี่พี พี่พีต่อกล้องนี้นะไปจึงหนึ่งจึงสองจึงสามจึง
อ๋อ โอเค
พี่พี
ครับ
กล้องใหญ่ ช่องสี่บาง
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
โอ้ย ตายแล้วต้องติดต้องต้องติด
ช่องสี่บางขุนพรหม
อ่ะพี่ทางนี้นะขอภาพนิ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค อ่ะปา
อ่ะ พี่ฝั่งนี้หน่อยนะ พี่ซ้ายหน่อยเร็ว
เออ
ทำทำไมอ่ะ
อ่ะพี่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 ซ้ายหน่อยพี่ซ้ายหน่อยพี่ ซ้ายเธอไม่ใช่ซ้ายซ้าย เออ
เออ
พี่จ๋ากล้องลายเสือพี่
ลายเสื้อ
ไอ้ไอ้เสือ
เออ
เอออ่ะกล้องนี้นะ กล้องนี้ก่อนนะหนึ่งสองเลิศเลิศเลิศ
ยังเห็นเสื้อ
เออ
เออได้ได้ยินไหม
ได้ยังได้ ใช่ใช่ไปละ พี่พี่กล้องนี้หน่อยค่ะ พี่กล้องนี้หน่อยจ้า ได้แล้ว
พี่พี่พี่
พี่พีกล้องนู้นหน่อยพี่พี
ข้าวหน้าไก่อ่ะ น่ารัก ไม่อยากกินเลยน่ารักเลย
จอยหาวแล้วจอย จอยหาวแล้วจอยง่วงดึกแล้วสามทุ่ม
พี่พี่ขอขาย ขายนี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ขายมือขายมือ
เออ
พี่พี่คะ
เออ
ไม่ออกไม่ออก ไม่ออก
เออ พีพีไม่อมนะคะอม
รัก
ขอบคุณนะคะ
ฝากรักฝาก